สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้มาสรุปสองตัวล่าง หรือว่าสองตัวท้ายโค้งสุดท้ายให้นะครับงวดที่สองพคหกเจ็ดนี้นะครับ ก็ผมจะใช้สูตรยี่สิบสี่คู่ชุดนี้นะครับมาสรุป สองตัวท้ายโค้งสุดท้ายให้นะครับก็จะมียี่สิบสี่คู่ชุดนะครับ ก็ ผมจะใช้ตัวเด่นตัวนี้นะครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับจะใช้สองสูตรนี้นะครับ สิบล่าง สองสูตรนี้ ชนแล้วก็มานะครับผมก็จะมา ตัดภายในยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ให้นะครับอย่างสมมติว่างวดนี้นะครับ งวดนี้ก็จะมาชนกันอยู่ที่ ก็จะมาชนกันอยู่ที่เลขเจ็ดนะครับงวดนี้นะครับ นะครับ สูตรนี้ก็ หลุดมางวดหนึ่งนะครับ หลุดงวด ผลลัพธ์ที่ออกเก้าหนึ่งนะครับหลุดนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ งวดถัดไปก็เข้าตลอดนะครับ นะครับ งวดนี้ก็จะได้เจ็ดหกห้านะครับตามสูตรคิดคำนวณนะครับก็จะได้ เจ็ดหกห้าแล้วก็ อีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรนี้ก็ หลุดมา สามงวดนะครับและงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ลองดูงวดที่สิบแปดนี้ก็จะได้เจ็ดเก้าสามนะครับก็พอดีเลขสองตัวก็จะมาชนกันนะครับ ก็จะมาชนกันอยู่ที่เลขเจ็ดนะครับ นะครับเลขเจ็ดนะครับ ก็ส่วนมากสองสูตรนี้ชนส่วนมากก็จะมานะครับก็จะหลุดเป็นบางงวดนะครับ ครับ สมมติว่าเก้าศูนย์ สูตรนี้ก็มีเก้าแปดเจ็ดก็ออกอยู่ที่เก้าศูนย์ครับสูตรนี้ก็มีเลขศูนย์ก็มานะครับ นะครับ สี่สาม สูตรนี้มีสองสี่แปด สูตรนี้ก็มีสี่สามสองนะครับ ก็จะมาชนกันอยู่ที่ เลขสองกับเลขสี่นะครับผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่สี่สามก็มาตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วงวดนี้นะครับงวดนี้ งวดนี้ก็จะมาชนอยู่ที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ เลขเจ็ดนะครับชนกันสองสูตรนะครับ สูตรสิบล่างเฮงๆกับสูตรใหม่สิบล่างนะครับก็มาชนกันอยู่ที่เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ด ผมก็จะให้เด่นตัวนี้นะครับเด่น เจ็ดนะครับ ผมก็จะมาตัดภายใน ยี่สิบสี่ คู่ชุดให้นะครับ ก็จะมีเด่นตัวไหนบ้างนะครับ ที่ติดเลขเจ็ดนะครับ ก็น่าจะมีแถวนี้นะครับ ที่ติดเลขเจ็ดนะครับ นะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะมีหกชุดนะครับ ก็ใช้เด่นเจ็ดตัวเดียวนี้นะครับ มาตัดภายในยี่สิบสี่คู่ชุด ก็จะเหลือ หกชุดนะครับ หกชุดผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ หกชุดนะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ก็ สรุปสองตัวท้ายโค้งสุดท้ายให้นะครับ ก็จะมี ก็จะมี ที่เหลือ เอาเด่นมาตัดให้ก็จะมี ศูนย์ เจ็ดนะครับ แล้วก็จะมี หนึ่ง เจ็ด แล้วก็จะมีสองเจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตัดเด่นให้มันเหลือน้อยกว่านี้นะครับ จากหกชุดก็น่าจะเหลือน้อยกว่านี้นะครับ ก็จะมี สามเจ็ด แล้วก็จะมีสี่เจ็ด ก็จะมีห้าเจ็ด ก็ จะมีประมาณหกชุดนะครับ เด่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตัดเด่นสุดให้อีกนะครับ ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็มีชุดเด่นนะครับ สรุปสองตัวล่างโค้งสุดท้ายก็มีเด่นแค่หกชุดนะครับ มีศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด แล้วก็สองเจ็ด แล้วก็สามเจ็ด แล้วก็สี่เจ็ด ห้าเจ็ด นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาตัดเด่นให้อีกนะครับ เด่นสุดนะครับ เด่นสุดนะครับ สรุปสองตัวท้ายโค้งสุดท้ายก็มีเด่นหกชุดนะครับ แล้วก็จะมีเด่นสุด เดี๋ยวผมตัดเด่นสุดให้อีกนะครับ ก่อนอื่นก็มา ฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับว่าสรุป สองตัวท้าย โค้งสุดท้ายให้นะครับว่า เด่นสุดผมจะเคาะชุดไหนให้นะครับวันนี้นะครับ เด่นทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณหกชุดนะครับ ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด แล้วก็สองเจ็ด แล้วก็สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด นะครับ เด่นสุด เด่น เด่นสุด หมดทั้งมวลก็มีเด่นหกชุดนะครับเด่นสุดผมจะมาเคาะให้อีกว่าจะเหลือกี่ชุดภายในงวดนี้นะครับ ก็ลองมาดูนะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับมาวัดผล แล้วก็จะมาเคาะเด่นให้นะครับ นะครับ ผมจะใช้ เด่นตัวนี้ให้นะครับ ก็สองตัวท้ายนะครับสองตัวท้ายมาบวกกันผมก็จะให้ ทำช่วงนี้มาให้ดูนะครับก็จะมี นะครับ หกบวกหกก็ได้สิบสองก็เป็นเลขคู่นะครับงวดถัดมาก็น่าจะมีเลขคู่ตัวใดตัวหนึ่งมานะครับผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่สี่มาเลขคู่สองตัวทั้งหลักสิบหลักหน่วยเลยนะครับ แล้วงวดถัดไปนะครับงวดถัดไปก็สี่บวกสี่ก็ได้แปดนะครับ อย่างน้อยต้องมีเลขคู่ตัวใดตัวหนึ่งมานะครับก็คือออกหก สามนะครับก็มาเลขคู่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับตามสูตรนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ หกบวกสามก็ได้เก้านะครับก็เป็นเลขคี่นะครับอย่างน้อยต้องมีเลขคี่มาตัวใดตัวหนึ่ง มางวดถัดมานะครับก็มา หนึ่งกับสี่นะครับก็มา เลขคี่ก็คือเลขหนึ่งมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็งวดถัดมานะครับก็หนึ่งกับสี่ก็บวกกันก็ได้ห้านะครับได้เลขห้าก็เป็นเลขคี่ งวดถัดมาก็น่าจะมีเลขคี่ตัวใดตัวหนึ่งมานะครับก็มาเก้า หนึ่งงวดนี้ก็มาทั้งสองตัวเลยครับ มาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับและถัดมา เก้าบวกหนึ่งก็ได้สิบนะครับสิบก็คือเป็นเลขคู่นะครับน่าจะมีเลขคู่ตัวใดตัวหนึ่งมาติดมานะครับ งวดภายในงวดถัดมานะครับก็ ผลสองตัวก็ออกอยู่ที่แปด ห้านะครับ แปด ห้าก็เลขคู่ก็มาเลขแปดนะครับและถัดมานะครับแปดบวกห้าก็ได้สิบสามนะครับสิบสามก็คือเป็นเลขคี่นะครับ น่าจะมีเลขคี่ตัวใดตัวหนึ่ง มาสองตัวล่างรัฐบาลงวดถัดมานะครับ ก็ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่แปด เก้านะครับก็ตามสูตรก็เลขเก้านะครับก็เป็นเลขคี่นะครับก็มา ก็ถือว่าผ่านนะครับงวดนี้นะครับ แปดกับเก้าก็บวกกันแล้วก็ได้สิบเจ็ดนะครับงวดนี้ก็ได้เป็นเลขคี่นะครับน่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งมานะครับ ผลลัพธ์สองตัว ล่างและบานถัดมาก็ออกอยู่ที่หกหนึ่งนะครับเลขคี่ก็มานะครับเป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วถัดมาครับ หกกับหนึ่งก็ได้เจ็ดนะครับ เจ็ด ก็เป็นเลขคี่น่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งมานะครับเลขคี่นะครับงวดถัดมานะครับผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ศูนย์ เก้านะครับ ออกอยู่ที่ศูนย์ เก้าเลขเก้าก็เป็นเลขคี่นะครับ และถัดมานะครับศูนย์บวกเก้าก็ เป็นเลขคี่นะครับเลขคี่น่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ งวดถัดมานะครับผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่สี่ เจ็ดนะครับก็เลขคี่ก็มาจริงๆนะครับก็มาเลขสามนะครับตามสูตรเลยนะครับ แล้วถัดมานะครับ สี่กับสามก็ได้เลขเจ็ดนะครับ น่าจะมี เลขคี่ตัวใดตัวหนึ่งมานะครับผลลัพธ์สองตัวงวดถัดมาก็ออกอยู่ที่เจ็ด เก้าใช่ไหมครับ งวดนี้ก็มา เลขคี่ทั้งสองตัวเลยนะครับถัดมานะครับเจ็ดบวกเก้าก็ได้สิบหกนะครับสิบหกก็คือเป็นเลขคู่นะครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เลขคู่น่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับภายในงวดถัดมานะครับผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่เจ็ด แปด เลขคู่ก็คือเลขแปดนะครับก็มา ตามสูตรเลยนะครับแล้วถัดมาครับเจ็ดบวกแปดก็ได้สิบห้านะครับงวดนี้เป็นเลขคี่น่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งมาเป็นเลขคี่นะครับผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่เก้าศูนย์นะครับเลขคี่ก็คือเลขเก้านะครับก็มาตามสูตรนะครับแล้วถัดมา เก้าบวกศูนย์ ก็ได้เก้านะครับ น่าจะมีเลขคี่ตัวใดตัวหนึ่งมานะครับภายในงวด ถัดมานะครับก็ผลลัพธ์สองตัวก็ออก อะไรนะครับ ออกอยู่ที่ เจ็ด เก้านะครับก็เลขคี่ก็มานะครับก็มาสองตัวเลยงวดนี้นะครับเลขคี่นะครับแล้วงวดนี้ล่ะครับงวดนี้บวกกันก็จะได้ตัวไหนกันจะได้เลขคี่หรือว่าเลขคู่กันเจ็ดบวกเก้าก็ได้สิบหกนะครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ สิบหกก็เป็นเลขคู่นะครับเลขคู่ก็น่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งมานะครับผมก็จะมา มาเคาะภายในหกชุดเด่นนี้ให้นะครับว่าชุดไหนที่ว่าติด เป็นเลขคู่นะครับผมก็จะมาเคาะให้นะครับเคาะเด่นสุดให้เลยนะครับงวดนี้นะครับ ที่มีเลขคู่ก็จะมีชุดนี้นะครับนะครับ มีสองเจ็ด แล้วก็ มีศูนย์เจ็ดนะครับที่ติดเลขคู่นะครับ แล้วก็มีสี่เจ็ดนะครับ ก็เด่นสุดก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็เคาะเด่นสุดให้แล้วนะครับก็จะมีศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ด แล้วก็จะมีสองเจ็ดนะครับ สองเจ็ด แล้วก็จะมีสี่เจ็ด ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีแค่สามชุดนะครับเด่นสุดนะครับเคาะให้แล้วนะครับเด่นสุดนะครับ ก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ถ้าจะเอาไปใช้นะครับถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ สรุป สองตัวท้ายโค้งสุดท้ายให้นะครับก็ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีชุดเด่นก็มีแค่หกชุดนะครับถ้าเพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ไม่ชอบที่ผมเคาะเด่นให้ก็มีศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด แล้วก็สองเจ็ดให้นะครับถ้าไม่ชอบก็ลอง เอาสามชุดนี้ ไปเสี่ยงดูก็ได้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อย่าทิ้งนะครับหกชุดนี้นะครับผมมาเคาะเด่นสุดให้ก็มีแค่สามชุดนะครับ สามชุดนะครับ ก็มีแค่สามชุด วันที่อะไรนะครับสองพค หกเจ็ด ก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ก็เด่นสุดผมก็เคาะให้ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปลุ้นดูนะครับเพื่อนๆถ้าชื่นชอบก็ลองไปลุ้นดูนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เลื่อนผ่านไปนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณนี้นะครับเด่นสุดนะครับก็จะมี ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด แล้วก็ สี่เจ็ดนะอ้อขอโทษนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นสี่เจ็ดนะครับ โทษนะครับ อันนี้เป็นสี่เจ็ดนะครับ หรือเพื่อนๆชอบก็ เขียนผิดไปนะครับเมื่อกี้นะครับขอโทษนะครับมันเป็นสี่เจ็ดนะครับ เป็นสี่เจ็ดนะครับ เป็นสี่เจ็ดนะครับชุดนี้นะครับไม่ใช่สี่เก้านะครับเห็นไหมครับ เป็นสี่เจ็ดชุดนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีเด่นก็จะมี หกชุดนะครับ อันนี้เป็นเลขเจ็ดนะครับ เพื่อนๆ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมี ชุดเด่นเก้าชุด เด่นสุดก็เคาะให้ก็มีแค่สามชุดนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ